ภาคต่อแว่นตาอัจฉริยะ ฉายจอแบบ Full HD ได้ นี่คือแว่น VR อัจฉริยะจาก TCL ที่ต่อยอดมาจากรุ่นก่อน แต่ครั้งนี้เล่นใหญ่กว่าเดิม เพราะเขาพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะให้สามารถฉายจอแบบ Full HD ขนาด สี่สิบ นิ้ว ได้แบบสมจริง และไม่ต้องกังวลว่าเมื่อใส่แล้วนานๆจะปวดตา เพราะแว่นตานี้มีน้ำหนักเบาเพียง เจ็ดสิบห้ากรัม และหน้าจอแสดงผลมีระยะห่างประมาณ สี่ เมตร รูปทรงของแว่นตาถูกออกแบบอย่างเรียบหรู ทันสมัย คล้ายแว่นกันแดดทั่วไป แถมยังเปลี่ยนกรอบแว่นได้ตามใจชอบอีกด้วย แว่นตาถูกพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก หรือทีวีก็ทำได้ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เพิ่มความสะดวกได้ทุกรูปแบบ ทั้งทำงาน ประชุมออนไลน์ เล่นเกมหรือดูหนังก็ฟินสุดๆ แว่น VR คาดว่าจะเปิดตัวและประกาศราคาภายในปีนี้แล้วด้วย ใครอยากได้ก็เตรียมเก็บเงินรอไว้ได้เลย